ครับก่อนอื่นขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับ มิตรรักนักสะสมครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องรวยรวย channel นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับทางช่อง จะมา ให้เพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตาม รับชมในคลิปนี้นะครับว่าทางช่อง รวยรวย channel นะครับ จะมาประกาศรับซื้อเหรียญนะครับ เหรียญนี้นะครับเหรียญ ที่ระลึกนะครับเหรียญที่ระลึก ซึ่ง เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่ระลึก 4 กรกฎาคมนะครับพ.ศ. 2542 นะครับ มาดูด้านหน้าของเหรียญครับด้านหน้าของเหรียญนะครับ จะเป็นรูป พระบาทสมเด็จพระ ปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ก็คือ องค์ร.9เรานะครับปรนะครับ และก็ มี องค์จุฬาลงกรณ์นะครับ ก็คือองค์พ่อร.5เรานั่นเองนะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ กรมศุลกากรนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกที่ทางช่องนะครับ รวยรวย channel จะประกาศรับซื้อนะครับเหรียญนี้นะครับ เพื่อนๆลอง หาดูนะครับว่ามีไหมนะครับ รับซื้อเหรียญ ที่ระลึก 4 กรกฎาคม พ.ศ. 2542 นะครับ เพื่อนๆฟังไม่ผิดนะครับ ทางช่อง รวยรวย channel ครับจะขอรับซื้อเหรียญ ที่ระลึกนะครับกรมศุลกากรนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ปี 42 นะครับ รับซื้อในราคาเหรียญละ100 บาทนะครับเหรียญละ100 บาท นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับมีองค์พ่อร.9กับ องค์พ่อร.5นะครับผม รับซื้อ ในเหรียญละ100 บาทนะครับ100 บาท รับจำนวนไม่จำกัดนะครับ ใครมีครับสามารถ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับ เดี๋ยวทางช่องจะติดต่อกลับไปเองนะครับ เหรียญละ 100 บาทนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่ทางช่องนะครับ รวยรวย channel รับซื้อแพงกว่าในเพจที่มีการขายเหรียญนะครับ ขายแค่เหรียญละ 90 บาท แต่ทางช่องจะรับซื้อเหรียญละ 100 บาทนะครับ เป็นเหรียญชนิด 10 บาทนะครับ เหรียญชนิด 10 บาท ใครมีนะครับ สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ทางช่องรวยรวย channel ครับ จะขอรับซื้อนะครับ มีเท่าไหร่รับซื้อเท่านั้นนะครับ สำหรับเหรียญปีพ.ศ. 2542 นะครับ เหรียญที่ระลึก 4 กรกฎาคมนะครับ ต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ และรับซื้อตามสภาพเหรียญเลยครับ ถ้าเป็นเหรียญที่สภาพใหม่นะครับ สภาพที่ไม่จำเป็นต้องไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นเหรียญชนิด UNC นะครับ ขอให้เป็นเหรียญที่ดูแล้วสภาพสวยงามนะครับ รับซื้อในเหรียญละ 100 บาทนะครับ สำหรับช่องรวยรวย channel นะครับ ก็มีมาฝากเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามในคลิปนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยืดเยื้อไป เดี๋ยวจะทำให้เพื่อนๆรำคาญนะครับ <laughs> รำคาญในการรีวิวเหรียญนะครับ ใครมีนะครับ ทางช่องรับซื้อเหรียญละ 100 บาทนะครับ รีบเลยนะครับ รีบเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องรวยรวย channel นะครับ ได้หาเหรียญที่น่าเก็บสะสมนะครับ มาให้เพื่อนๆ พี่ๆนะครับ ลุงป้าน้าอานะครับ ได้ติดตามรับชมเกี่ยวกับข้อมูลของเหรียญนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากเหรียญที่ระลึกนะครับ องค์พ่อ ร.9 กับองค์พ่อ ร.5 นะครับ กรมศุลกากรนะครับ เหรียญที่ระลึกนะครับ 4 กรกฎาคม 2542 นะครับ ไว้เพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ